สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีรถสิบประตูตัวสูงอีกรุ่นหนึ่งฮะมาแนะนำและก็รีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะฮะ สองจุดห้า ตัว V เป็นตัว SportTech นะฮะ SportTech เนี่ยเราจะเห็นกันในพวกแบบ Almera นะครับหรือว่าเป็นพวกแบบรถกระบะพวกนี้เนี่ยมันมีการเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับในเรื่องตัวการตลาดนะฮะ Revo มี ที อาร์ ดี Isuzu มี X Series Navara ก็ต้องมี SportTech อ่านะครับสีส้มนะฮะเป็นตัวสี signature อีกสีหนึ่งแต่จริงๆมันจะมีอีกสีด้วยนะฮะก็คือจะเป็นตัว Dark Blue นะฮะเป็นตัว Dark Blue นะครับแต่ว่าสีนั้นไม่ค่อยมีคนนิยมกันมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเงินของทางเฉดของนาวาร่าเนี่ยมันจะออกแบบน้ำเงินดำปีเลยไม่ไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับถ้าเกิดตัว V นี่ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับแล้วก็ Daytime Running Light ตัวตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อยสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวโฉมเดิมเนี่ยนั่นคือเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้ นี่แหละฮะคือตัว SportTech นะฮะนี่คือความแตกต่างนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันสักนิดหนึ่งครับเครื่องของ Navara มันจะมีสองแบบนะฮะพี่ๆครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่เป็นตัว High Power แล้วก็ Mid Power Mid Power เนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อซะส่วนมากนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว High Power เนี่ยคือมันจะเป็นสำหรับตัวเครื่องที่เขาจูนมาไว้สำหรับตัวพวกขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะตัวเครื่องสวยมากนะครับรถสะอาดเอี่ยมใหม่ออกทุกอย่างพร้อมใช้งานทันทีนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดใครดูเป็นตัวนาวาร่าไว้หรือว่าเราชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วอันแนะนำคันนี้ครับหายากแล้วก็ไม่มีให้เจอแบบนี้แน่นอนแล้วก็ในสำคัญที่สุดราคาย่อมเยานะครับเป็นตัว SportTech นะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับต่อนะเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยอันนี้ก็คือยังเป็นทรงเดิมนะฮะก็จะมีในเรื่องของตัวคิ้วซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแม็กก็จะเป็นลายใหม่แล้วนะฮะลองสังเกตดูอเมล่าหรือว่าเป็นตัวพวกแบบนาวาร่าพวกนี้ถ้าเกิดเป็นคำว่า SportTech มันจะเป็นลายล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นยางโตโยนะฮะซีรีส์นี้คือซีรีส์เดียวที่ออกมาจากป้ายแดงเพราะนั้นคันนี้ทุกอย่างคือเดิมๆหมดแล้วก็ในเรื่องของตัวรถที่ใช้งานน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้นะฮะสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะตัดด้วยโครเมียมตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี นะครับมือเปิดสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแต่ว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับกับฝั่งคนขับจะมีเป็นตัว Smart Entry มาให้นะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างนะฮะจริงๆน่าจะมีตัว rack หลังคามานะครับแต่ว่า rack หลังคาเขาไม่ได้ใส่มาให้มันกลายเป็นว่ามันจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของตัว Sport Bar ด้านหลังตรงนี้นะฮะ Sport Bar เนี่ยพร้อมกับตัวโลโก้ที่เขียนว่า Sportech ที่เป็นแบบโครเมียมนะครับมันก็ดูสวยไปในอีกมุมนึงนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ในเรื่องของตัวความชอบด้วยแต่ถ้าเกิดเราลองอยากแตกต่างหรือว่าตัวรถที่มันหาค่อนข้างดียากนิดนึงอันแนะนำเป็นแบบนี้มันหายากแน่นอนนะครับแล้วก็ล้อลงล้อหลังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับเป็นตัว Caliber นะครับถ้าเกิดตัวสูงนี่จะเรียกว่า Caliber นะฮะสูง cab นี่ก็จะเรียกกันว่า King Cab นะครับ ส่วนของตัวฝาท้ายฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมมีตัวล็อกฝาท้ายมาให้แล้วก็กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail นะฮะตรงนี้ก็คงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกันชนด้านท้ายนะฮะตรงนี้มีให้ครบหมดในเรื่องของตัวรถสภาพสวยมากเดิมๆจากโรงงานนะฮะแล้วก็ภายในเดือนนี้มีโปรโมชั่นเสริมด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเอาเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะฮะทรงยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นเป็นพวกแบบ ตัวที่เป็นลายสติ๊กเกอร์ Black Edition หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยในเรื่องของตัวภายในมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันตัวจอเนี่ยจะเป็นจอ touch screen นะฮะของ Kenwood นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว Navigator นะฮะระบบนำทางนี้มีมาให้นะครับเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธแอปพลิเคชันอะไรต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับแต่ว่าตัวแอร์ตรงนี้ถือว่าดีครับเพราะว่าเขาจะให้มาเป็นตัวแบบปรับ auto เป็น dual zone นะฮะแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะฮะฐานตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับสำหรับตัว Engine Start นะฮะตรงนี้มีมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่เครื่องเสียงล้วนๆนะฮะฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นตัว Cruise Control นะฮะแล้วก็ตัวปุ่มกดรับโทรศัพท์และกดวางโทรศัพท์นะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มาให้มองข้างและพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่สำหรับตัวเบาะครับอันนี้น่าผิดหวังนิดนึงเพราะว่ามันยังเป็นแบบปรับมือหมุนอยู่หรือว่าเป็นแบบ manual อยู่จริงๆน่าจะให้มันเป็นแบบไฟฟ้าไปเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราดูพวกแบบ X Series หรือว่าพวกแบบที่เป็น ที อาร์ ดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ two-tone นะฮะมีการตัดด้วยขาวนวลๆนิดนึงนะครับแล้วก็แอร์ตอนหลังตรงนี้ก็จะมีมาให้นะครับส่วนตัวรุ่นนี้เนี่ยเราเคยดูกันมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ารถมันเพิ่งเสร็จเรียบร้อยอันก็อยากจะมาพาชมตอนที่รถมันสวยๆนะครับแล้วก็เอี่ยมๆแบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับเท่านี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว เอ็ม พี สามร้อย คันนี้นะครับก็จะเป็นรถเข้าใหม่ภายในเดือนตุลาคมนี้ด้วยถ้าเกิดใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคานะฮะสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของตัวนาวาร่าคันนี้ได้และสำหรับภายในเดือนตุลาคมนี้ถ้าเกิดใครออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับกันก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันคุ้มๆแบบนี้จบสวยๆที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ